ใครตัดสินใจเลือกซื้อ iPad อยู่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ iPad ดาวถูก ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ จอใหญ่ใช้งานง่าย ทนทานรุ่นไหนก็ไม่ตกเทรนด์ ไม่ใช้บัตรเครดิต ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ วางดาวทำสัญญาใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง รับ iPad กลับบ้านได้เลยค่ะ ที่ ufriend มี iPad ให้เลือกผ่อนนะคะ ผ่อนง่ายทันสมัยกว่าใครด้วยแอปของ ufriend เช็คสาขาที่มีตอนนี้ ดูเลยมีทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะ เพราะว่าผ่อนง่าย ไว ชัวร์ได้ iPhone ถูกและง่าย จัดหนักขนาดนี้ต้องรีบมาผ่อนแล้วไหมอ่ะ สนใจมาลงทะเบียนกับเรา ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ